สวัสดีครับผมมัทคุณนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน TWS 2 แบบ Tribulation Mode นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นด่านเดิมนะศัตรูเหมือนเดิมนะครับแต่ที่เปลี่ยนก็คือทีมที่เราใช้นะจะถูกกำหนดมาเป็นแบบนี้นะครับ ในฐานในด่านเนี่ยเราจะมีแองเจลิน่ายืนอยู่ตรงนี้แล้วตัวหนึ่งนะใช้เป็น skill 3นะครับ วิธีการเล่นบริเวณโซนนี้ก็จะคล้ายๆกับที่ผมเล่นในด่านปกตินะ ที่แตกต่างก็คือในการเล่นของโซนด้านล่างนี้นะครับ ก็เป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันเนาะ
あら、また素晴らしい一日になりそうだわ。
ก็อันนี้ผมลงเมอร์เทิลไว้นี่นะครับเราจะชาร์จเต่าให้ไวๆนะ ผมก็ลงเท็กซัสไว้นี่นะครับ อันนี้กดเมอร์เทิลได้กดเลยนะเป็นเมอร์เทิลตรงนี้เป็น skill 2นะครับเพราะฉะนั้นจะ
わあ、本気でいくよ。
heal แองเจลิน่าขึ้นมาได้นะแล้วก็นี่วางซีมาไว้นี่นะครับ
腰抜け野郎が。
กด skill ได้กดนะ ก็วางนกฮูกไว้นี่นะครับ
ターゲット、ロックオン。
ส่วนแมจเจลนผมวางไว้นี่นะ
お仕事スタート。
หลักๆก็คือจะเอาโดรนเนี่ยมายึดเสานะครับ
ビビってんじゃね
ตอนนี้วางโดรนกระจายยึดเสาไปเรื่อยๆเลยนะ
わあ、本気でいくよ。
ผมเร่ง DP มานะครับแล้วก็วาง
地獄の業火、いつでも行けるぜ。力とえ。
อีฟิตไว้นี่นะ
このピンチを乗り越えよう。
กด skill นิดนึง อันนี้โดรนมันจะแตกไปใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็จะมีที่ว่างเพิ่มมาที่หนึ่งก็ให้วางคูล่าลงไปนะ
オラオラ。
เมอร์เทิลตายไม่เป็นไรนะครับ
一気にかかってこい。
โอเค
押せ。
บัตรล็อกมากด skill เลยนะ
もっと声を上げろ。
เผาเลยครับ เรียบร้อยนะ ส่วนโกเลมนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเสามันยิงให้เราอยู่แล้วนะ
勝利か死かだ。
ตรงนี้พวกตัวตีไกลโผล่มานะครับ
オッケー。
กด skill นกฮูกเลย
プログラム起動し治療モード。
แล้วก็กด skill แองเจลิน่าแล้วก็กดอี
体が重く感じてきた。
そこに並びやが
ฟริตนะครับ แล้วก็วางอันนี้ลงไปด้วยเลยแล้วกัน
ビビってんじゃねえ。
มา
おお、ターゲットが位置についたね。よし、ドローン起動。
ยิง
ビビってんじゃねえ。
โคล่าตายไม่เป็นไรนะ
うん？
ก็กดได้ก็กดนะครับ
空を舞う感覚
จะได้ค่าไวขึ้นนะ
味わってみない？
เนี่ยครับประมาณนี้นะ ก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับ กับด่านนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน
気をつけて。スキャン範囲外のエリアはまだ危ない。もう片付けた？
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
さすがドクター、頼もしいね。